สวัสดีค่ะ มากินโจ๊กหมูสับตับนะคะ มีขนมปังนะคะ มีส้มนะคะ มีน้ำผลไม้นะคะ อร่อยนะคะ เพื่อว่าช่วงเช้านี้เราได้กินได้ทาน ได้บำรุงร่างกาย บำรุงสมอง ให้ของเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็ส้มครบชุดเลยค่ะ ครบชุดเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เรามากินกันได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ ก็จะพูดถึงนะคะ สมัยก่อนนู้นนะ สมัยโบราณนะคะ การหุงข้าวนะคะ จะไม่ให้ ไม่ให้ดำใช่ไหมคะ เราใช้ฟืน เราหุงข้าวด้วยการใช้ขี้เถ้านะคะ จากมาแล้วก็มา มาทาตรงหม้อนะคะ เวลาข้าวสุกแล้วก็ล้าง เราก็เช็ดออก เขาก็จะออกเนาะ สมัยก่อนนะคะ ก็มีนะคะ ก็แม่นั่นแหละเป็นคนชอบขายของเนาะ หาบของขายนะคะ หน้าโรงเรียนเลย คนก็ถามว่า ไม่อายเหรอ มีแม่มาขายของหน้า หน้าโรงเรียน ตอนนั้นก็อยู่มนุ มศหนึ่งนะ สมัยก่อนนะ บอกไม่อายหรอก ทำไมอ่ะ เราไม่ได้ไปขอใครกินเนี่ย เรามา เรามาทำงานค้าขายน่ะ เออ จะไปอายทำไมล่ะ คนหาบของขายนั่นดีกว่าคนที่ไปขอเงินคนอื่นนะคะ คนอื่นไม่ยอมทำงานนะคะ เอ่อ ตอนนั้นมันเด็กๆเราก็พูดแบบนี้เนาะ นี่แหละค่ะ ชีวิตคนเราเนาะ ก็แบบเราก็นึกคิดว่าถ้าเราโตขึ้นมานะ จะไม่ให้แม่ลำบากเลย เราจะทำงานแล้วก็ให้ ให้แม่ ให้เงินเดือนแม่นะคะ ก็ ก็เป็นแบบนั้นจริงๆ พอเราทำงานปุ๊บ เราก็ให้เงิน เงินเดือนแม่นะคะ มันถึงจะน้อยนิด แต่เราก็ภูมิใจว่าเราให้เงินแม่นะ ให้นอกนั้นเราก็ไปซื้อของที่เราอยากจะได้ ตอนที่เราเล็กๆ เราอยากได้เสื้อผ้า ก็ไม่มีเงินซื้อนะคะ พอโตบอกอุ๊ย ถ้ามีเงินทำงานจะซื้อเสื้อผ้าเยอะๆเลย ค่ะ ก็พอโตขึ้นก็จะซื้อเสื้อผ้าก็เสียดายตังค์ก็ซื้อเหมือนกันค่ะ แต่เราก็ไม่ซื้อตามที่ตอนเด็กๆเราคิดเลยนะคะ เราซื้อพอ พอที่เราจะมีนะคะ นี่ค่ะชีวิตนะคะ สมัยก่อนสมัยโบราณเนาะ ก็ทำให้เราคิดถึงแม่นะคะ ตอนแม่เสียก็อายุประมาณ เก้าสองเก้าสาม อะค่ะ ตั้งหลายปีแล้ว ถ้าอยู่ก็เกือบร้อยปีแล้วนะคะ ร้อยปีกว่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ชีวิตนะคะ สมัยนั้นแม่เนี่ยอดทนรักลูกมากนะคะ เหนื่อยก็ยอม เหนื่อยก็ยอมนะคะ หาบนะคะ หาบทุเรียนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอใส่พริกอีกหน่อยนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ นี่ต้องปรุงพริกเยอะๆนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ ปรุงพริกเยอะๆแล้วอร่อยนะคะ ก็เป็นชีวิตนะคะ สมัยจะพูดยาวไปเนาะ เล่า เล่าไปเหตุการณ์สมัยก่อนนะคะ สมัยแรกๆนะคะ สมัยก่อนนู้นนะ กรุงเทพนี่นะคะ ก็ กรุงเทพของเราเนี่ยแหละครับเหมือนบ้านนอกนะคะ ไม่มีรถไฟฟ้าไม่มีรถอะไรที่แล่นได้เยอะจะเป็นคลองนะคะ ก็เราก็เกิดในกรุงเทพนี่แหละแต่สมัยก่อนเขาเรียกว่าบ้านเป็นบ้านนอกเพราะมันมีท้องทุ่งนา นะคะนี่แหละค่ะก็เป็นชีวิต ชีวิตแต่ละวันนะคะที่เราอยู่ในกรุงเทพตั้งแต่เล็กๆจนโตนะ จนโตนะคะก็ความลำบากมันเหมือนกันหมดนะคะ ไม่ว่าที่ต่างจังหวัดหรือที่กรุงเทพมันก็เหมือนกันเหมือนกันหมดนะคะ กว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์สมัยก่อนนะคะเงินสิบบาทนะคะซื้อกับข้าวได้เต็ม เต็มตะกร้าเลยนะคะสิบบาทนะแล้วเราก็ชอบถือตะกร้าไป ไปที่ตลาดนะคะไปซื้อกับข้าวพอหูพอได้ตะกร้าสมัยก่อนก็ถ้ามีตะกร้านะคะถือไปตลาดคนก็เออไปตลาดเหรอไปตลาดเหรอชอบภูมิใจขอให้ได้ของหนึ่งอย่างสองอย่างมาในแต่ในตะกร้านี่ก็ภูมิใจแล้วนะคะถามว่าสิบบาทนะคะเราซื้อของได้หลายอย่างนะคะสิบบาทสมัยนั้นน่ะมาปัจจุบันสิบบาทนี่ยังไม่ได้เลยเลยนะคะ ค่ะ ยังไม่ได้ได้น้ำเปล่าอะน้ำเปล่านะหนึ่งแก้วก็ยังดีเนาะพริกก็สิบบาทยังมีขายอยู่นะคะพริกขี้หนูนะคะอันนี้เล่าสมัยโบราณให้ฟังนะคะ โอ้มีเรื่องเล่าเยอะนะคะต่อไปถ้าเรากินเราก็จะนี่เป็นคลิปแรกที่เล่าให้ฟังนะคะคลิปต่อไปจะเล่าเรื่องอะไรนะคะไอ้จะกินเผ็ดอีกแล้วนะคะถ้าไม่มีเผ็ดนะคะกินโจ๊กมันก็ไม่อร่อยใช่ไหมคะไม่อร่อยเลยจ้ะ นี่นะคะแล้วก็มีส้มไม่ครบนะคะ พอโตมา เราก็ได้นะคะ โตมาก็ได้งานทำนะคะ ไป ไปทำงานนะคะทุกวันก็ต้องถือถุงข้าวนะคะ เจอพระที่ไหนก็ใส่บาตรเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เล็กๆนะคะจนโตจนที่เราทำงานมันคล้ายๆว่าเราคิดว่า เรากลัวที่ว่าคนที่เรา เขาตายไปแล้วเขาจะไม่ได้ รับเขาจะอดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะกลัวแบบนี้นะคะขนาดอยู่โรงพยาบาลสิบห้าวันนะไม่ได้คิดตัวเองอะเป็นหนักอะเกือบจะตายให้ได้นะคะไม่คิดตัวเองจะจะตายหรอกนะ คิดว่า ดวงวิญญาณทั้งหลายที่เราทำบุญเขาจะได้กินไหมเพราะเรามาอยู่ในโรงพยาบาลนี่คิดแบบนี้จริงๆนะแต่ก็เหมือนปาฏิหาริย์นะคะ หายได้ไงไม่รู้นะงงเหมือนกันนะคะเพราะว่าเกล็ดเลือดต่ำเป็นทั้งตับทั้งไต ไตนะโชคดีว่าไม่ฟอกนะคะไม่ฟอกแฟนบอกว่า แฟนนะคะก็ บอกว่ามียาอะไรมั่งนะไม่ต้องฟอกไตอะ รักษามาเลย อ๋อได้ยาตัวหนึ่งโรงพยาบาลนะคะก็ลองทดลองโอ้ผ่าน ค่ะ เราต้องรักษาตับก่อนนะคะตับเสร็จแล้วถึงจะรักษาไตนะคะถึงจะมันจะหายนะคะ เพราะตับนี่เราไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินอะไรนะคะเรากินยานะคะยาบำรุงอะไรก็ไม่รู้อะ สมุนไพรบ้างอะไรนี่แหละค่ะเราไม่เอ่ยชื่อนะกินกับมันก็ไปพอกในตับนะคะอยากสวยก็โอ้ อยากกินคือว่าเรากินต่อเนื่องไปน่ะเราก็ไม่รู้เนาะก็กินไปมันก็ทำให้ร่างกายนี่ตอนพอหายดีนะหมอออกมาหมอสั่งเลยห้ามไปกินอีกนะ หมอบอกห้ามเราก็ตอบว่าค่ะไม่กินแล้วค่ะ ถ้าไม่จำเป็นไม่ปวดหัวจริงๆก็ไม่กินยาพารานะค่ะจะกินพวกผลไม้ผักพืชผลไม้นะคะ นี่แหละร่างกายของเราถึงเนี่ยปัจจุบันก็จะกินน้ำเยอะๆกินผลไม้เยอะๆกินข้าวตรงเวลานะคะจะไม่กินข้าวดึกนะคะสี่สี่โมงห้าโมงก็กินแล้วนะคะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นหิวก็ไม่กินก็จะแตะด้วยผลไม้นิดหน่อยนะคะนี่แหละร่างกายถึงว่า ไม่งั้นเราก็จะแย่นะคะ ก็รู้ว่า คนก็ก็พูดมาหลายคนก็บอกว่าเพราะ เพราะ บุญบารมีบุญที่เราทำไปนะคะช่วยช่วยเรามั้ง คนแถวบ้านพูดน่ะ ทำไมไปถึงปาฏิหาริย์อย่างนี้นะคะฟื้นคือไม่ใช่ว่าไม่ร่างกายมันมันไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหวเลยเลยค่ะ หน้าตาเหลืองหมดนะคะแล้วก็ต้องรักษาตัวเองเนาะเอาชีวิตจริงๆนะมาเล่าให้ฟังนะคะกินไปด้วยเล่าไปด้วยนะคะมันก็มีบรรยากาศนะคะเดี๋ยวขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะจงมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะเราได้กินต่อเลยค่ะถ้าจบแล้วจบเลยนะคะโจ๊กอร่อยมากนะคะก็ เราที่ถ่ายรีวิวด้วยนะคะว่าไปถ่ายไปไปร้านอาหารไหนแล้วก็ถ่ายรูปภาพมารีวิวให้นะคะ เพราะว่าอยากให้แบบว่า เห็นภาพนะคะ ว่ารีวิวที่ไหนเพราะว่าร้านอาหารข้างนอกเขาอร่อยกันทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็รีวิวภาพมานะค่ะก็เป็นวันนี้เนี่ยเราก็ซื้อโจ๊กมาแล้วก็มารีวิวนะคะค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ